สวัสดีครับ วันนี้ค่ะอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูเลยครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ขึ้นฟรีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วค่ะจะไปกดตั๋วกันเลย เปิดให้ขึ้นฟรีถึง 2 มกราคม 67 มีทั้งหมด 30 สถานีนะครับ ระยะทางทั้งหมด 34.5 กิโลเมตรนะครับ ได้ตั๋วมาแล้วไปขึ้นกันเลย วิ่งตั้งแต่แครายถึงมีนบุรีนะครับ รถไฟฟ้ามาถึงชานชาลาแล้วนะครับ คนเยอะมากเลย มีจุดเชื่อมต่อ4สถานีด้วยกัน จุดที่ 1 เชื่อมสายสีม่วง ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี จุดที่ 2 เชื่อมสถานีสีแดง ที่สถานีหลักสี่ จุดที่ 3 เชื่อมสายสีเขียว ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ จุดที่ 4 เชื่อมสายสีส้มที่กำลังก่อสร้าง ที่สถานีวินบุรี